สวัสดีค่ะ น้องสืบศิลป์เล่าเรื่อง เครื่องดนตรีกู่เจิง กู่เจิง หนึ่งในเครื่องดนตรีโบราณของจีนที่มีเสียงใส กังวาน และเปี่ยมเสน่ห์ คำว่ากู่ หมายถึงโบราณ ส่วนเจิง หมายถึงพิณ หรือเครื่องสายดีด กู่เจิงจึงแปลว่า พิณโบราณ กู่เจิงมีความยาวราว หนึ่งจุดหก เมตร รุ่นมาตรฐานมี ยี่สิบเอ็ด สาย ใช้เล็บปลอมดีดด้วยมือขวา ส่วนมือซ้ายกด ดัน สั่นสาย เพื่อสร้างลูกเอื้อน กู่เจิงมีประวัติยาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี เริ่มจากมีเพียง ห้า สาย ก่อนพัฒนามาเป็น ยี่สิบเอ็ด สาย ตามมาตรฐานปัจจุบัน กู่เจิงยังเป็นต้นแบบแก่เครื่องดนตรีอื่นๆ เช่น โคโตะของญี่ปุ่น คายากึมของเกาหลี และด่านจังของเวียดนาม การเลื่อนสะพานจะช่วยปรับคีย์ได้ ส่วนการดันสายที่ฝั่งซ้ายทำให้เกิดเสียงพิเศษ เสน่ห์เฉพาะของกู่เจิง นักดนตรีสมัยใหม่ยังพัฒนาเทคนิคใหม่ๆ เช่น การเคาะตัวเรือน เล่นคอร์ด หรือผสมกับดนตรีป๊อป และแจ๊ส กู่เจิงจึงถูกใช้ทั้งในบทเพลงโบราณ เพลงพื้นบ้าน และผลงานร่วมสมัยบนเวทีโลก ศิลปินกู่เจิงรุ่นใหม่ยังนำเครื่องดนตรีนี้ไปเชื่อมกับเวทีโลก สร้างผลงานที่ทั้งร่วมสมัยและทรงคุณค่า ต่างจากกู่ฉินที่มีเพียง เจ็ด สาย กู่เจิง ยี่สิบเอ็ด สาย ให้เสียงสว่าง กังวาน เหมาะกับการแสดงเวทีใหญ่ ผู้เล่นควรมีปิ๊ก เทปพันนิ้ว ค้อนตั้งสาย และผ้าคลุมกันฝุ่น พร้อมดูแลเก็บในที่แห้ง หลีกเลี่ยงแดดตรง ปัจจุบันกู่เจิงได้รับความนิยมในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทย ที่เริ่มมีการเรียนการสอนอย่างแพร่หลาย กู่เจิงไม่เพียงเป็นเครื่องดนตรี แต่ยังเป็นศิลปะวัฒนธรรม ที่ถ่ายทอดความงดงามของจีนสู่โลกทั้งใบ